ตำมาม่าพี่น้องมาเด้อกินตอนเที่ยงสบายดีพี่น้อง จานบ่เอา เอาจานมาตักเด้อไอ้หนู
มาพ่อพ่อลูกพ่อพ่อมันเต็มเลย มาเด้อพี่น้อง
เฮ้ยนี่ กินข้าวเลย ไม่ใช่เต็มชุดใช่ไหม
ห้องน้ำเลย
ไปย่างเขาเปล่าตี
เอายังลุง
ฟองน้ำ
โอ้หมูแตก เอายัง
บื้อ อย่ามาลูก
ลุงยังปัดปุ่มไปแล้ว กูจะแหงก่อน
สบายดีป่าลูก เดี๋ยวก่อนพูดแล้ว ดูดิใช้ห้องมาห้ามเนี่ยจ้ะ พอห้องห้ามเนี่ยพอ
หมดแล้ว
น้ำยาเนี้ย ไอ้นกบ้าบ้ามามัน เอาอยู่
ตักเอาโลดหน่อย พยาไปตักเอาโลด กินกินกิน
มันเพชรได้ลูกเนี่ย อาหารไอ้นกก่อน พอเลย
มาเลยยังเอาไหม
ดูมาแม่เอาหายมาลูกมามันเพชรได้ลูก ห้องบักหลาไปเต็มถ้วยตัวหังหายมาบุ
ยับเข้าไปเนาะโอ้เข้าไปทางสาว
มาลูก
มาเด้อพี่น้อง
บ่เห็นซะโอ้โห
อย่า
บ่เห็นซะ
เข้าไปเนาะโอ้ยับไป นี่ยับเข้ามานี่เขาจะยับไกลแท้เออนี่เข้าไปทาง
โอ้ ไปอย่างนั้นลูกนี่นะนี่นี่นี่แม่ยังว่ามันเพชร คือค่ะ มันบ่เห็นเจ้า คือตั้งมันดีนะ
อืม
กินเห็ดเนาะลูกเนาะกินเห็ดเนาะ กินเห็ดเนาะลูกเนาะมันจึงบ่เผ็ดเนาะ โดยโดยโดย ฮัลโหล
งำเข่าในที่ก่อน
ยังคันไหนละ
เออบ่ยับเขาบ่ยับ
บ่ยับเพราะ
พีดเพิ่นอีก บ่ยับบ่ยับ สงสัยเอื้อยขึ้นไปซักเครื่องบ่ ไปใส่เนาะ โดน
มันสักว่านี่ค่ะ
เราไปใส่ซัก
มันก็สินั่งนี่ถ้าผมได้บอกให้โหนกไปเหาะมัน ไปบอกไปเหาะ
โนบ่เห็นไอ้โน
เบอร์มันยังเบ้ มันยังเห็นกล้อง
มามา โอ้ครับเลย
บ้านนี้จะบอก บ่แซ่บ
เขาเหรอบ่ใช่
แค่กระหล่ำ แค่วัน
เมียตั้มมันก็แซ่บอยู่ซะแล้ว
อืม แม่ว่าบ่แซ่บแบบนี้ เอามือตรงมาเลย อันเบอร์เดอร์เนาะ เอาอีกนะบางที ยิ้มห้อยนั่นเนาะ ว้าว ทำสิเอามาลูกมา ปล่อยเด้อของลูกเด้อ
อ๋อหอยตัวโตๆเลย
เอา เอาออกแม่
หอยเชอรี่วะ
เอายังลูก
กินเบิดตะกี้เลย
เอาบ่ ให้แม่เอายัง เอาเบิด
เขานึกว่าหอยอัน หอยโข่ง บ่ได้ต้มบ่หอยโข่ง
หอยโข่งนะ ไปเอาเนาะ ให้มันทำเนี่ย
เห็นบ่
กินมาม่าก่อนไอ้โน่จึงสัตว์เขาที่หลัง
บ่มีปัญหา กินได้เสมอ สดเลยพี่น้อง แซ่บขนาด
ตาเลย
เรื่องมัน
มาสิเสียบเลยลูก
โตก็ยังขี้บ่อย ก่อน คือว่ามันขี่เป็น
เรามาทำ เบอร์ลุงมินบ่ ดูนะก็เอาหายเลย
อ๋อนี่ มันบ่มีที่ค่อย ติดต่อกันกับเขาลุงก็มีแต่ติดต่อทางเพจ บ่ได้ติดต่อทางเบอร์
มึงเลยเดี๋ยวกูอีกเหมือนน้ำเนียมมาให้กู
ก็คนบ่มีอีหลี แต่เบอร์เมียยังบ่ฮู้ บ่ได้ บ่ เบอร์เจ้าของก็ยังบ่ฮู้
เลิกได้เพราะ
เว้าตามความจริงพี่น้องเบอร์บ่ฮู้เบอร์ไผเบอร์เจ้าของยังบ่ฮู้ ติดต่อกันมีแต่ติดต่อทางเพจ
เลยขอบใจนะ ยัง
เอาป๊าดหัวใหญ่มันเป็นโผ หลายครับ
ไอ้หนูข่อยบ่เจอ
เอาไข่มานี่โน่ตัว เอาสิเอาแต่หัว
<laughs> บ่ดีบ่ได้ซุปกับข้อง
เอาสิเอาแต่หัว คักๆเลยพี่น้อง
ถ้าเอาตามันนะ
เอาโลดค่ะ คักเลย คุย
แก้วซีฟู้ดก็มีนะเฮ้ย
บ่ เนี่ยมันเผ็ด นี่ตำมาม่า สูตรปลาแดก ปลาแดกเน้นๆ อ๋อ
อยากกินย่างปีกเป็ดเด้ นั่น
เห็นแบบบ่ถึง
มี อยากจะดีเรียกไอ้โน่กับ เกลือเลย
โลกมากันเนาะ
เป็ดได้ลูก บ่อยากบ่ไอ้โน่ อยาก กินเนี่ย
ครับ
บ่อยาก
ครับ ป๊าด
เปาะหอย
หมานอีกเลย คนเราก็หมาน สิกินบ่ลูก
บ่ให้
บ่กินผักหอยนะ
มาเอาอยู่ มาจักตัวนี้
โอ้คักเนาะ โอ้คัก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 นี่เบิ่งได้นี่ คักเนาะ ยกโป้
แป๊บ
ยกโป้
มีซี่นะลูก เอาแล้วไอ้หนู
ยกโป้นะนี่สิ ไอ้โน่
ดูเฮ้ยโอ้
ไอ้โน่ก็บ่ยอมคือกัน
ฮะหน่วยใหญ่
เอาหน่อยน่ะ ครับครับครับ
ตั้งอันนี้ได้เนาะ
ตั้งเอาโลดตำเนี่ย
อิ่มแล้วนัดเขา เอาเขาลง
เอ๋เบิ่งมา
มีนม
ไป
ลง พอได้ลงพอ
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน นมลงไปก่อน เร็ว
คือมันบดแล้วมันจากหนาวนะมัน เซอะเซอะเซอะ
อย่าง ลมนี้คันลมบนเลยหนาว
อืม อืม
เออ แม่นแล้ว กินเลยกินเลย
อืม
กินละลายกินละลาย
โยกินไปกิน
ไปกินอยู่นี่เด้
เพชรในห้องไอ้โน่นนะลูก
เดี๋ยวอยากนั่งน้ำไอ้นั่งรถนั่งรถ
เออนั่ง
นั่งทางนั้นแหละ
อย่างนี้
คอยกุ้งคนนี้
อย่านั่งแล้วอย่านั่งแล้วนะ ลงมาลงมา ดู
กินข้าวโต้พี่น้องเลย ตำแล้ว ข้าวลง เอากินหัวขวับเนื้อ
ลงล่างนะ มันก็แต่อาบนะ
มันบ่ได้เผ็ด ใส่หมูมันบ่ ครับแล้วข้าวโพดหน่อย
หลาย กินลูก ไม่ได้กิน มันเป็นตัวอะไรกัน พระเจ้าก็ยัง เอาบ่หนู เอาแล้ว
เอาลูกมันจะเอาไปลูก
ไม่หมอเลย
บอกเถอะนะ
บักบุไปหาแกะเขา
แต่เก้าเพิ่นเรียกเพิ่นก็มาหานอนเนาะนี่บ่เห็นเนาะ
บ่คืนได้หมดได้เงิน
ถึกเลขบ่
อืม
มานแล้วเนาะ
อืม
ลงมากะล็อกบ่
อืม ฮัลโหลได้
มากะล็อก
ตกเลยลูกตกเลย พอพอพอ
แล้วพ่อจังเรียก
น้องลูกเนาะ
พ่อแปลกอยู่
มา เอามานั่งก็พอนี่ เอาไปให้อายเด้อให้อายเนาะ
นั่ง
เพราะ
อย่าเฮ็ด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  ตกยันตกลูก ที่นอน
ฟ้าของตัวเรา
กินตัวไหน กินตัวไหนกินหอย กินก้อยกุ้ง นี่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 ขออนุญาตพี่น้องนี่อ่ะ ปึ๊บ เอาหยังกัน มาพี่มาพี่
บุอะไรใช่
อย่าไปยืนบังป่าลุง
หยอก อ่ะเนี่ยไอ้หนู
ฮะ
มันเกิดก่อน
ตัวน้อยอะ
อืม
มันเก่ง
มาประมาณ
มาประแทกประว่าประแทกอะไรประว่า
แล้ว เนี่ยแม่ลูกแดง เจ้าเขา อันนี้น่าจะเกิด หลังจากมือส่งเสี่ยวเจ้ามือนี่มือไอ้รถ
ต้องเที่ยวใช่
เดี๋ยวแกม
มันเกิดก่อนนิดหน่อยจนเห็นมันแม่นบ่
เนี่ยในสายมือเขาเมื่อรถ เขาหลอกหาขนาด
บูบูนะ
ไหนได้มาตัว
คือว่าเขาเห็นแหละจนว่า บ่ให้ไปเล่นบ่ยันเต้นต่อเต้นหยัง
มันกำลังไปขวดเขาหลอกหา
เพิ่นเด้อเขาเนี่ย
ฮะ
เจ้าแล้ว
เป็นยัง พี่น้ำแน่เขาว่าให้กินเขา ว่าเป็นห่วงเมียบ่ ว่า
ยังได้ทายาให้กัน
มันบ่เพชรมันเป็นยังไง ป่นปลาดิเฮ้ย ป่นปลาก็มีนะ
ตัวผัดเอาหมูไปจิ้มลงในตำเว้ย
พอไปเอาน้ำให้คนกิน
ไป
ไว้
มาพอเอาให้มา
เฮ้ยลูกปลาเพิ่ไอ้น้องว่าถือการปลาป่นมากินนะ
เออ
ไว้ไว้เนี่ย
ไม่เอาขาวหูเลย
พอเอาให้คนกินไว้บีบให้แม่กินน้ำ
เอาลง
นอนตรงนี้
เปิดเอาหมูมาจุ่มหน้ามัน น้ำตำพี่น้อง จะผักกล้องบ่เฮ้ย
บ่ เอาไปให้แม่นะ เอาไปให้แม่
หนูเพชร
ไป เอาไปให้เด้อนะ
โดย
กินไปน้ำนะ
เอามาลูก เอาขึ้นมาที่พอเสียถึง
เอาขึ้นไปให้แม่
เอาพอให้พอเอาขึ้นมาให้แม่เลยนะมาพอเป็นมาเพชรนี่
ไปเอาขึ้นไปให้แม่ เอาไปให้แม่
ได้เลย มาแม่เอาหมูให้มา
โอ้โห
เนี่ยจะไป
ขึ้นไปโลด คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
อ่ะสบายดี ของไอ้